มากกว่า 10,000 แบบ เป่าลมที่ร้านไหนก็ต้องมี คุณอาจคิดว่าแค่ตุ๊กตาเป่าลม มันเหมือนเหมือนกันไปหมด แต่ที่ Light Farm เราให้คุณได้มากกว่าแค่ความน่ารัก เราให้ได้ภาพจำให้กับหน้าร้านของคุณ เราให้ได้จุดเช็คอินที่คนอยากแวะ เราให้ได้ความแตกต่างที่คู่แข่งเลียนแบบไม่ได้ ไม่ใช่แค่หมี ไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์ แต่เรามีครบทุกแบบทุกสไตล์ จากตุ๊กตาเรียกลูกค้า ไปสู่มาสคอตเดินได้ บอลลูนตั้งพื้น พระจันทร์เสมือนจริง ไปจนถึงซุ้มทางเข้าอลังการ มีให้เลือกมากกว่า 10,000 แบบเลยล่ะค่ะ หมี กระต่าย เพนกวิน ปลาวาฬ ไดโนเสาร์ยักษ์ มังกร ลูกโลก พระจันทร์กลางสวน มัสคอตแบบใส่เดินได้ มีพัดลมในตัว ซุ้มเป่าลม ซุ้มวิ่ง ซุ้มงานวัด ของตกแต่งเทศบาล งานโรงเรียน งานอีเวนต์ งานวัด งานเปิดตัว ขนาดตั้งแต่ 2 เมตรถึง 10 เมตร ใช้ไฟบ้านธรรมดา เป่าลมปุ๊บ ผ่องสวยทันที กันแดด แข็งแรง ทนใช้ พับเก็บง่าย เคลื่อนย้ายสะดวก ใช้ซ้ำได้ทุกเทศกาล ฟรีส